สวัสดีครับพายแม่ชิน Channel ครับ วันนี้เรามา กดเสาเข็มกันนะครับ ที่หน้างาน คูคตนะครับสถานีรถไฟฟ้าคูคตนะครับ วันนี้ได้ต้นหนึ่งนะครับ ดินเละมากเลยครับ หลังจากฝนตกวันนั้นน้ำขังครับตกตกแรงมากครับ มาโคปูแผ่นให้แล้ว กด test นะครับ ลองดูว่ามัน ลึกเท่าไหร่นะครับ นั้นก็เครื่องตอกบริษัทเดียวกันนะครับ หน้างาน ดูครับดินจมครับ ปูแผ่นเหล็กเยอะแล้วก็จมนะครับ จมลึก เกือบเมตรเป็นเมตรนะครับ รถไฟฟ้ากำลังเคลื่อนขบวนไปครับผมโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ